มุมแดงนะครับ จากอิหร่าน Red Corner จาวาดสิงห์บุรีไฟคลับ มุมน้ำเงิน จากหาดสำราญจังหวัดตรัง Blue Corner ทัพมิงคำทายาทลูกงูเห่า ผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่ดำเกริงมีศาสตร์ ให้คะแนนก็มีการกวินปรางสวภาสุนทรศรีโบราแล้วก็วรชิตแช่มชื่นชมคู่แรกเลยครับ
สวัสดีครับแฟนมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับมาแล้วนะครับมวยดีวิถีไทยครับวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมพุทธศักราช 2568 เปิดหัว 114 ปอนด์ครับจาวาดสิงห์บุรีไฟท์คลับเจอกับทัพสมิงคาทายาทลูกงูเห่า
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้องแฟนมวยทุกคนทุกท่านนะครับได้เวลาของทุกท่านแล้วครับตามกันเลยครับเปิดหัวความมันคู่แรกของเราในวันนี้ครับทางช่อง8นะครับมวยดีวิถีไทยในวันอาทิตย์ที่19ตุลาคมนะครับ ทางด้านมุมแดงก็คือจาวาดสิงห์บุรีไฟครับหรือว่าโมเมดจาวาดนะครับ23ปีครับจากประเทศอิหร่านนะครับ มีเพชรรพานะครับ เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ ก็ที่ผ่านมาเคยมาโชว์ฟอร์มมาไว้ที่นี่หลายไฟต์นะครับสำหรับทางด้านของจาวาดนะครับ วันนี้เจอกับทางด้านของทัพสมิงคา หรือว่าเพลงสิงห์โสพลนะครับ นักชกวัย 20 ปีครับจากหาดสำราญจังหวัดตรังนะครับ มีบังเลาะอันดามันนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ ซ้อมอยู่ที่จังหวัดสตูลครับ กับการมาเปิดตัวไฟแรกนะครับสำหรับทางด้านของทัพสมิงคาหรือว่าเพลงสิงห์โสพลนะครับเด็กจากหาดสำราญจังหวัดตรังครับ ในวัย 20 ปีครับ ล่าสุดชนะน็อกทางด้านของสิงห์ดำศักดิ์แสนพลมาครับ ในขณะที่จาวาดครับล่าสุดก็น็อกทางด้านของก้าวพยัคฆ์ ที่นี่นะครับเมื่อวันที่24 สิงหาคม24 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวติดตามนะครับ ก็จาวาดมาชกกับเรา 2-3 ไฟต์แล้วครับวันนี้ต้อนรับน้องใหม่ครับ ทัพสมิงคาหรือว่าเพลงสิงห์โสพลนะครับ
ขอบพระคุณการสนับสนุนของยาแผ่นตราเสือ11ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระสายบำรุงร่างกายแล้วก็ยาดองเหล้าเสือ11ตัวชนิดน้ำ บำรุงร่างกายบำรุงโลหิตโดยนายห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์ลูกหมากคุณภาพดีมากแต่ราคาถูกของบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดโดยคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์โทรศัพท์สอบถามสินค้า 0818895339 โตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์การขาย 21 แห่งศูนย์บริการ 19 แห่งกระจายอยู่ทั่วทั้งกรุงเทพและปริมณฑล โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับศูนย์บริการอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ถึง 8 ปีนะครับสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่ 02 662 6555 บริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ รวมไปถึงยากุมารตรากาไก่แก้โรคตาลขโมยพุงโรกุ้นปอดยากุมารตรากาไก่มีกลิ่นหอมรสหวานโดยแพทย์หญิงณัฐภานีทัศนพงศ์โทรศัพท์ 271179 ขอบคุณทุกสินค้าครับ
ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ สนใจลงโฆษณาก็ติดต่อมาได้เลยครับเปิดหัวคู่แรกนะครับทางช่อง8คู่ที่2นะครับทางแอปพลิเคชันของพรายทีวีครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเสือก้าวอโชคชัยนะครับไปกับจอมยุทธอจักรินไปครับ จอมยุทธเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เทวานะครับเทวาสิทธิ์คุณมะ ก็มีดาวรุ่งรุ่นใหม่ๆในสังกัดหลายคนนะครับเพชรพันหมื่นล้านยังนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์กับค่ายใต้เพชรบุรีครับเคยทำเพชรสิงห์โด่งดังมาแล้วครับ เอาละครับมาขวาเจอขวานะครับ รุ่นใหญ่เลยครับเวทใหญ่เลยครับเปิดหัวคู่แรกของเราวันนี้ รูปร่างดีเหลือเกินครับเอาละครับกับการมาเปิดตัวไฟแรกในวันนี้ครับ ทัพสมิงคานะครับ ของบังเลาะแล้วครับ โปรโมเตอร์ศึกทายาทลูกหัวครับตอนนี้น่าจะลุ้นอยู่หน้าจอครับ บนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดดำเกิงมีศาสตร์ครับ ใจเย็นๆนะครับจาวาด เคยมาแล้วครับ 2-3 ไฟนะครับล่าสุดมาน็อก ทางด้านของ ก้าวพยัคฆ์ที่นี่แหละครับ
นะมีล่างมีบนนะครับจาวาดครับ ก็หาจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ไปเรื่อยครับทัพสมิงคาก็หวดครับ นี่ละถีบด้วยครับเสียจังหวะไปครับจาวาด สร้างจังหวะกันใหม่นะครับ ส่วนสูงนี่ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ จาวาดก็จะหนากว่าเล็กน้อยครับแหม่เหงื่อไม่ชัวร์ก็ไม่ออกเหมือนกันครับซ้ายแล้วก็กลับมาเป็นมวยขวาครับ
ใกล้ๆครับนะครับ จาวานนั้นสองแข้งสองก้านแล้วครับขวาได้ซ้ายดีครับ เป็นนักมวยไทยชาวต่างชาติครับ ก็ต้องบอกว่ามีผลงานแล้วครับที่นี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฟครับวันนี้กับการกลับมาของจาวาดนะครับ อิหร่านแต่ว่าซ้อมอยู่ที่สิงห์บุรีครับสิงห์บุรีไฟท์คลับนะครับซึ่งมีเพชรรภาแล้วครับ เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนควบคุมดูแลการฟิตซ้อมครับ แล้วครับซ้ายหน้ามาทางด้านของทัพสมิงคานะครับ ทีไว้ครับ
การสูงทีเดียวครับจาวาดครับ ไม่ประมาทเหมือนกันครับ ค่อยๆหาวิธีที่จะออกอาวุธกันทำคู่ต่อสู้นะครับ เนี่ยครับทางด้านของทัพสมิงคาก็พยายามหวดขาใบแข้งซ้ายสูงนะครับจาวาด ถีบซ้ายเบาๆครับ อยู่ในช่วงท้ายๆนะครับหมดยกครับพักสักครู่เดียวครับ กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือมวยดีวิถีไทยครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับนั่นก็คือทางด้านของกาแฟตราคอฟฟี่ฟาร์มอร่อยเข้มเต็มรสกาแฟชุมพรมีให้เลือกหลายรสชาติสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อไปที่บริษัทคอฟฟี่ฟาร์มเมอร์ประเทศไทยจำกัดโทรศัพท์ 0899672216 เลี้ยงเซ็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกายไม่เป็นสองคลองใจชายโดยบริษัทพลัสเบล่าไทยแลนด์จำกัด 0815545464 พรยาเป่าคอตรากาไก่เมื่อเจ็บคอเป็นแผลในปากลิ้นแตกใช้ยาพรพรยาเป่าคอตรากาไก่เป็นยาแผนโบราณบริหารงานโดยแพทย์หญิงณัฐพานีทัศนพงศ์โทรศัพท์ 056271179 อุปกรณ์มวยอาวุธอุปกรณ์มวยของคนไทยเพื่อมวยไทยและโคคาโคล่าหาทิพย์ภาคใต้ 14 จังหวัดโดยท่านพลตรีพัชระรัตกุล
มาลุ้นบนเวทีเลยครับ มาลุ้นยก2เลยอ่ะเอา ฝ่ายแรกนะครับจ่าหวานน้ำเงิน ทัพสมิงคำนะครับเอาลุ้นเลยครับ
รัวหมัดชุดใหญ่เลยนะครับจาวาดเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับเน้นที่หมัดครับลำตัวแล้วก็มีส่วนบนครับ ครับสมิงคาก็พยายามนี่ครับเล่นงานช่วงล่างตลอดนะครับตั้งแต่ยกแรกแล้วนะครับ เดินเข้าหานะครับหลังจากที่โดนหมัดไปชุดหนึ่งเตะพับในครับทัพสมิงคา จาวาดก็จ้องเลยนะครับแม่ตาไม่กระพริบครับด้วยโดนเนี่ยเตะพับในก็อาจจะมีจังหวะฉลับโดนกระจับอยู่บ้างนะ
นั่นแหละครับกับการมาเปิดตัวไฟแรกครับ ด้วยผลงานที่น็อกทางด้านของสิงห์ดำศักดิ์แสนพลมาแล้วครับ ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครเห็นฟอร์มทางด้านของทัพสมิงคามาก่อนนะครับ นักชกดาวรุ่งจากจังหวัดสตูล นั่นแหละครับบ้านเดียวกับบังล้ออันดามันแล้วครับ โปรโมเตอร์ศึกทายาทลูกวัวครับ นั่นแหละครับมีมวยดีก็ส่งมาที่นี่ครับ แล้วครับหมัดซ้ายลงท้องตัดลำตัวแล้วครับปล่อยของแล้วครับทางด้านของเจ้าวาดครับ นั่นแหละครับจ้องอยู่นานแล้วครับ
อีกชุดแล้วนะครับเล่นงานลำตัวของทัพสมิงคาครับ แต่ก็ยังเฉยอยู่นะครับเนี่ยยังพยายามเดินเปิดเกมเข้าหาครับทัพสมิงคา ก็อยากจะเปิดตัวใหม่แบบไฉไลเลยแหละครับในรายการมวยดีวิถีไทยของเราครับ โดนเตะขาครับ ยังไม่เร่งนะครับแต่ว่าก็ออกได้เรื่อยๆครับนี่1 2 3แล้วก็หวดขาครับจาวาด
ก็ต้องบอกว่ามีความเป็นมวยนะครับ อย่างที่เราทราบแล้วครับตอนนี้ มวยไทยกำลังได้รับความนิยมนะครับ นักชกอิหร่านที่เรียกว่ามามีชื่อเสียงโด่งดังในเมืองไทยก็ไม่น้อยครับ แล้วครับในขณะที่ทางด้านของทัพสมิงคาครับก็เดินตามรอยเพื่อนร่วมค่ายนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เด็ดดวงเจ็ดเขาน้อยครับมาได้อาชีพไปหลายแสนแล้วครับ
มาลุ้นบนเวทีนะครับไฟแดงจาวานน้ำเงินทัพสมิงคลานะครับสู้กันในพิกัดน้ำหนัก114นะครับ อ้าว อิหร่านด้วยนะครับมั่นใจมากเลยนะครับนี่แหละครับทุกวันอาทิตย์นะครับในศึกโอ้ยฮุกซ้ายตัดลำตัวโอ้ยต่อย 3-4 หมัดนะครับแม่ยังไม่โดนจัง
ต่อยน่ากลัวเลยนะครับเวลาออกหมัดของจาวาดครับ ทุบลำตัวก่อนที่จะเล่นงานช่วงบน แข่งวืดไปนะครับมา สองจิตสองใจด้วยแหละครับ ปล่อยออกไปนี่รู้ว่าไม่ถึงแน่นะครับ เอาละครับ ขยับเข้าไปเหมือนเดิมทัพสมิงคา ถีบซ้ายครับจาวาดเนี่ยทุบซ้ายลำตัวอีกแล้วครับหมดยก
มาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทีครับไฟแดงจาวานน้ำเงิน นี่นะครับทัพสมิงคานะครับเอ้าลุ้นเลยทีเดียวมาจาวาน เอ้าทัพสมิงคากด เอายังตีไม่ได้
ถือว่าจับดีคีบพอได้แล้วนะครับทัพสมิงคาครับ น่าจะสู้ที่วงในหรือเปล่าต้องผ่าแข้งซ้ายไปก่อน เข่าขวานะครับทัพสมิงคาแต่ว่าจาวาดก็พยายามตีคืนนะครับแล้วก็ยกบังเป็นด้วยครับ
แล้วครับ แยกออกมาครับดำเกิงมีศาสตร์ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ ถึงตัวแล้วครับทางด้านของทัพสมิงคากับการมาเปิดตัวไฟแรกแม่โดนท้องทำท่าจะเนี่ยครับ ออกอาการครับโดนท้องโดนหมัดโดนหน้าครับนั่นแหละครับโดนลวงไปตั้งแต่ยกที่ผ่านมาเอาละครับรัวแล้วครับ มาเป็นชุดนะครับทางด้านของจาวาดครับ
ก็ พยายามยกเข่าบังไว้ครับไหนมีหมัดขวาบนครับสับศอกขวาครับจาวาดแล้วมารวมหมัดสวมหมวกกันน็อกเลยนะครับทัพสมิงคาครับมาถือว่าต่อยไม่เข้านะครับเพียงแต่ว่าโอนเอ็นโอนเอ็น ตีได้ไหมก็ตีไม่ได้ครับ
แล้วครับแยกออกมาครับ หัวใจสู้แต่ว่านะครับโดนลวงท้องครับต่อยท้องต่อยหน้าครับสลับเลยครับทางด้านของเจ้าวาดครับโอ้โหนะครับ ไหวไหมครับ เนี่ยครับหมัด1-2มาสวนด้วยศอกขวา ตามข้อมูลบอกว่าทางด้านทัพสมิงคาหัวใจสู้นะครับ หัวใจสู้ครับแต่ว่าเนี่ยครับ ทัพสมิงคาพยายามจะเดินถึงตัวแต่เจ้าวาดเนี่ยครับ หมัดแล้วดันออกไปหมัด1-2มา เน้นที่หมัดก่อนเลยครับศอกขวาขึ้นมาเอาละครับ หัวใจไม่ต้องพูดถึงแล้วครับสำหรับทางด้านของทัพสมิงคาแต่ว่าเนี่ยครับโดนล้วงท้องครับพอโดนล้วงท้องแล้วตัวงอทุกทีครับ
แทงซ้ายครับเอาคอมาแทงเข่าซ้ายครับเอาละครับตีขวาได้ ของได้ตีได้ครับ ก็น่าคิดเลยนะครับในเมื่อทัพสมิงคาไม่ยอมนี่ก็เกมสนุกแหละ ต่อยซ้ายลำตัวครับจาวาด ต่อยจนหมดหรือเปล่าครับทัพสมิงคาเดินเข้าหาครับเอาต่อยคืนเอาคอมาเอาแทงเข่าขวาไปต่อยซ้ายลำตัวครับจาวาดทัพสมิงคาแทงซ้าย
เนี่ยครับ พยายามจะคว้าคอนะครับแต่ว่านะครับจาวาดแกพยายามต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าเอาแล้วครับ ปิดอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้รับอย่างเดียวแล้วครับรับอย่างเดียวแล้วครับ ดำเกิงมีศาสตร์มองแล้วครับเบรกก่อนครับ จาวาดต้องมายืนมุมกลางนะครับมุมที่ไกลที่สุดนะครับนับครับ อย่างน้อยๆต้องถึง8แล้วครับ ลุยต่อครับ ยังมีเวลาเหลือๆแล้วครับให้กับทางด้านของจาวาดครับ
โดนหน้าไม่เป็นไรครับแต่ว่าโดนท้องนี่สิครับ ท้องบางครับทางด้านของทัพสมิงคาพยายามบวกศอกเหมือนกันนะครับ เนี่ยพอเปิดหน้าก็ ต่อยหน้าพอเปิดท้องก็ต่อยท้องกรรมการบอกว่าไม่ตอบโต้ยุติดีกว่าครับ เรียบร้อยครับ เสร็จจาวาด
นั่นแหละครับเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมครับไฟที่ผ่านมานะครับน็อกยก2วันนี้น็อกยก3นะครับ ของจาวาสิงห์บุรีไฟท์คลับนะครับ เนี่ยครับเป็นนักชกจากประเทศอิหร่านครับ
จังหวะรวมหมัดนะครับเข้าลำตัวครับของจาวาดสิงห์บุรีไฟท์คลับนะครับ ก็พยายามตอบโต้แหละครับทัพสมิงคาครับ แต่ว่าต้านไม่อยู่สู้ไม่ไหวนะครับจาวาดนี่แข็งแรงเหลือเกินครับ ออกได้ต่อเนื่องออกเป็นชุดนะครับนี่ครับแทงเข่าด้วยครับมีหมัดมีเข่าแล้วก็มีศอกครับดำเกลิงมีศาสตร์ก็
มวยดีวิถีไทย